กินขิงนะครับ ขิงขิงเอาขิงนี่นะครับขิงนะครับมีตังกินขิงนะครับดูนะครับ เด็กอะไรนะครับกินขิงเป็นไงครับเด็กขวบ7 เดือนกินขิงครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวพ่อตักข้าวให้ อันนี้เอาขิงเอาปลาหน่อยปลาหน่อยปลาหน่อยหนึ่ง มีปลากับหมูหน่อยหนึ่ง อ่ะขิงด้วยอ่ะข้าวด้วยอ่ะ ข้าวด้วยอ่ะ อือหือ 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 ขิงคือของโปรดของเขานะครับ คุณพ่อก็ไม่รู้ครับคุณแม่ลองเอาให้ชิมดูนะครับ เขาก็กินขิงนะครับ มา เดี๋ยวตักให้ ขิงนะครับนี่ขิงนะครับ อ่ะ กินขิงนะครับดูนะครับกินขิงนะครับ กินขิงนะครับอย่างนี้ไม่เป็นแน่ครับโควิด <laughs> กินขิงครับโอ้โห ปล่อยปล่อยเดี๋ยวพ่อเอาขิงป่ะขิงนะขิงนะอ่ะขิงเน้นๆนะ
อืม
สูดสูดสูดขิงเน้นๆนะครับ ขิงเน้นๆโอ้ยขิงเน้นๆมันขิงนะลูก เฮ้ย ท่านผู้ชมมีตังกินขิง สุดอะ หมูสับหน่อยหมูสับหน่อยหมูสับกับขิงนะครับ เฮ้ย มีตัง เดี๋ยวมันไปร้อนในท้องนะลูกนะ <laughs> สรรพคุณโอ้โหพร้อมสุดอะ สุดอะ มาตักให้ไหม เอา
เอาอีกคำหนึ่ง
ปลามั่งเอาปลามั่งปลา แล้วปลาจะร้อนหน่อย ปลามันร้อน ร้อน